ครับสำหรับคนที่ใช้ iPad นะครับ แล้วก็เจอลักษณะของหน้าจอออกสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็คือในส่วนของโหมด Night Shift นะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเผลอไปกด ตั้งค่านะครับ หรือว่าเปลี่ยนในรูปแบบของการแสดงผลนะครับ หรือว่าบางคนอาจจะให้คนอื่นใช้หรือว่า เด็กๆใช้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่านี้นะครับทำให้หน้าจอดูเหลืองแล้วก็ซีดลงนะครับ วิธีการเข้าไปแก้นะครับ ให้เราเข้าที่ส่วนของ เมนูตั้งค่าหรือว่า Setting นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็จะเจอในส่วนของ เมนูด้านข้างนะครับ ให้เลือก จอภาพและความสว่างนะครับ จากนั้นเพื่อนๆสังเกตที่ตัว Night Shift นะครับ เปิดอยู่นะครับ ให้เราปิด Night Shift นะครับ ตอนนี้สวิตช์เปิดอยู่นะครับ ให้เราปิด นะครับ หน้าจอก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเจอปัญหานี้นะครับ แล้วก็หาเมนู ตั้งค่าเปลี่ยนกลับเป็นแบบเดิมไม่เจอนะครับ อาจจะเป็น คนที่เริ่มต้นใช้งานเครื่อง iPad นะครับ นานก็มาแนะนำในส่วนของวิธีการตั้งค่าก็ไปปิด ในส่วนของ Night Shift นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไปที่เมนูตั้งค่านะครับ เลือกจอภาพและความสว่าง แล้วก็เลือกในส่วนของ Night Shift ปิดสวิตช์ตัว Night Shift นะครับ หรือว่าใครต้องการใช้งานก็มาเปิด ในส่วนนี้ ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิสีนะครับ เราสามารถปรับแต่ง ให้อุ่นน้อยหรือว่าอุ่นมากก็ได้นะครับ แล้วก็กำหนดเวลาการแสดงผล Night Shift ได้เช่นเดียวกันนะครับ